จิ้งจอกเฒ่า 28 พฤศจิกายน 2567 นกยักษ์ พร้อมจิ้งจอกเฒ่า เชื่อว่ากองทุนวายุภักษ์หรือนกยักษ์ พร้อมบินโฉบหุ้นตัวใหญ่ หากสภาพตลาดไม่เอื้ออำนวย ดัชนีตลาดพัง ด้วยเม็ดเงินยังเหลือหลายหมื่นล้านบาท บนปัจจัยพื้นฐานเศรษฐกิจไทย ยังถือว่ามีการเติบโต มีอนาคต รอแอดไวย่อตัว รอราคาหุ้นแอดไวหรือ ADVICE ต่ำกว่า 6 บาทนับเป็นจุดย่อตัวของราคาน่าสนใจ ด้วยหุ้น Advice ถือว่ามีปัจจัยพื้นฐานกำไรปีนี้ก็น่าจะหล่อเหมือนกับเจ้าของและผู้บริหาร TOA ร่วงตามข่าวเช้าวานนี้ ราคาหุ้น TOA ปรับตัวลง 13.69% ด้วย นางละออ ตั้งคารวะคุณและนางวิไล ตั้งคารวะคุณ มีเอี่ยวปั่นหุ้น ดีเพนดอยกลอต่อกล่าวโทษผู้กระทำความผิดรวม 29 ราย ต่อ DSI กรณีสร้างราคาและต่อหรือปริมาณการซื้อขายหุ้น ดีเพนพร้อมทั้งรายงานการดำเนินการต่อสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ปปง โปรดติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่HOONINSIDE.com